ใส่ก็บ่ดันเลย เอา มันมาอยู่นี่ปลาไหลเนี่ย ว่าแล้วตัว จักหลอดสอง มันก็เข้าอยู่บัดได้อะ คือเอียงละงางปลาไหลใหญ่ล่ม ได้ยังครับไม่ หลังนี่ เต็มแม็ก ปลาไหลบ่กล้าเข้าแล้วครับแม่งนี่หลายปะเนี่ย ตัวบ่ครับหลังนี่ ตัวบ่ครับผม วาวลงดีอยู่นะ บ่ตัวครับผม หลังนี่บ่ตัวไม่บักไง สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนครับผมพ้อกันอีกแล้วครับกับช่องอีสานเขียว มาอย่างไรวะติ ดักปลาไหลเอาครับผม พาพี่น้องออกหา กับแก้มครับผม บางช่วงหน้าหนาวบ่ค่อยได้ออกครับผม มันบ่ค่อยเข้า มื้อนี้รู้สึกว่าเป็นร้อนๆครับหลังจากที่ฝนตกไป เมื่อวานเมื่อก่อนเนาะฝนลิ้นเบิดมือเบิดค่ำครับ เพื่อปลาไหลหาวครับผม จัดมาจัก มื้อนี้มาสิบสองหลังครับผมตุ่มเฮา คิดฮอดทุกคนครับเด้อถึงบ่ค่อยลงคลิป ตุ่มก็เริ่มคิวว่างแล้วครับผม เนี่ยเฮามื้อนี้ครับ ต้มหอยเชอรี่ครับผม ว่าสิเอา ว่าสิกี้แหละครับมัน มีแตรงน้อยหน่อยๆไหมครับมันขี้ข้านกี้ก็เลยต้มเอาครับ เอาน้ำเอาน้ำต้มมาพร้อม แล้วก็ ตอกไข่ใส่หน่อยหนึงครับนี่น้ำขุ่นๆอยู่เนาะ หอยบ่หลายครับ หายากน้อยๆครับหอยเชอรี่ เอาน้ำแล้วครับใส่ประมาณ หลังละตัวสองตัว ตุ่มสิบสองหลังครับผม เอาตุ่มไม้มาสอง ตุ่มก็จะประมาณนี้ครับผม ความงามยังคือเก่าคือเดิม เก็บรอยเย็บทุกสิ่งทุกอย่าง ละเอียด อันนี้เย็บตายค่าทุกเส้นเด้อครับนี่ ทุกตะขอ อันนี้เสือกเขียวลังเก่าครับผมเบอร์เก้า ด้านข้างก็เป็นประมาณนี้หุบคอครับผม ไม่ไปกล้าท้ายไก่ปะนี่หรอก ปาก ปากนี่สองนิ้วเครื่องครับผมสองนิ้วเครื่องหนาแปดจุดห้าครับ หนาเติบแล้ว บีบบีบบ่ลงกันแล้วกันครับ มาตรฐาน เออใส่เป็นแบบนี้ ใส่เป็นแบบนี้เนาะ กินกันมาตาหนึ่งครับลงไปหันมันก็จะรวมๆไป ความละเอียดก็จะประมาณนี้ครับผม ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ บ่มีไผเฮ็ดดอกครับมีผมผู้เดียวคิดค้นขึ้นมานี่ ผมละเอียดระดับ เอช ดี เอาผู้ใดเบิ่งไผเฮ็ดนำได้ก็เฮ็ดเอาครับยากเติบอยู่ เอาใส่ลงไปก็อย่าห่างกันประมาณนี้ครับ ตุ้มผมสูงสี่สิบสี่นะครับนี่ สูงสี่สิบสี่แล้วก็ ด้านกว้างนี่ ฝั่งละสิบห้าจุดแปดครับ แล้วแต่ตาข่ายครับผม ตาข่ายเจ็ดมิลด้วยกันแต่ว่าตั้งแต่ละม้วนมันตามันบ่ซ้ำกันหรอกครับบางม้วนมันก็ได้ ฝั่งละสิบหก บางม้วนก็ได้สิบห้าจุดแปด แล้วแต่หมานครับ มันหายากครับผมตาข่าย นี่เนาะ ตีนกับผมก็ยิงเย็บแบบนี้ ละเอียดกล้องก็บ่จับเด้โอ้ย บ่จับก็บ่จับเอา เอาคิวว่างครับผมช่วงนี้สนใจติดต่อได้ที่เบอร์ศูนย์ แปด สอง แปด หก เจ็ด เจ็ด ห้า ศูนย์ สี่ครับผม ช่วงนี้ว่างครับช่วงนี้ว่าง บ่ค่อยได้ถ่ายคลิป เลยว่างครับผม หมายเฮาสิใส่มื้อนี้ ห้องครับผมห้องนะ เจ้าห้องนี่ จักสิคือบ่คือไปน้องใส่สามหลัง แล้วก็ไปใส่ฝุ่นครับ ปากพูนเขียวๆพุ่นนาเพิ่น บ่ได้เฮ็ดครับผม เคยมาถ่ายแล้วทีนึงคลิปนึงครับตั้งแต่พูนตั้งแต่น้ำมันเต็มไฮ่นาเนาะพี่น้องเนาะอยู่นี่น้ำแห้งแล้วครับ ใส่นี่ยักสามหลังครับ นี่ แล้วก็ไปจุ่มไว้ให้พุ่นหมดเลยครับ ทั้งหมดเลย หน่วยพุ่นเขาใส่ได้กวนมีแต่ตัวใหญ่ครับ แต่ว่าน้ำจะเป็นตั้งใดครับ ยังหลายคือยังหน่วยผู้น้ำ ใส่เวตื้นกับย่านตุ้มมันหายครับ เอามาลองมึงครับผม ผมว่าบ่เคยมีไฟเฮ็ดดอกต้มบักหอยมาดักปลาไหลนี่ ขาดแต่ส้มตำมาแหละครับ ไปใส่เบิ่งจากหลังครับผม ประมาณเนี่ยซื้อต่อไม้เนี่ยครับ ใส่หลังเดียวกับพ่อเฮา ลงมาหอดแล้วครับผม ซื้อได้ดีเนาะเนาะ ก็ไว้ประมาณนี้แหละครับผม เพราะว่ามันสุดนี่ ถ้ามันได้กินถ้าอยู่ฝั่งนี่มันก็ต้องออกมานี่ครับ เขาอย่าไปใส่ไว้มุมหลาย มันเสียพื้นที่ครับ ผมกะไว้ประมาณนี้ครับ คาดว่าก็จะบ่มีควายมาหา เหรียญน้ำมันนี่หรอกเนาะ ห้อยควายเต็มเลยพี่น้อง เอาใส่เบิ่งจากหลังครับผม เป็นไงมาเด้อพี่น้อง ใส่ ซ้ำนี่ก็พอครับสามตัว น้ำ น้ำท่าหนาจักหน่อยเพิ่นว่า เพื่อหมานครับผม ก็วิธีใส่ก็เฮ็ดพื้นให้มันเสมอเสมอครับผมพื้นดิน แล้วก็ โกยลงถ้าโกยได้ก็โกยลงประมาณนี้เนาะ ถ้าโกยบ่ได้ก็เราก็เอาขี้ดินหม่องอื่น มาแปะไว้ให้มันเป็นโนนประมาณนี้ครับผม โอเคเนาะเวลาปลาไหลมันแล่นออกมาหัวมันสิเข้านี่พอดี เอาครับผมสิคุยโดนหลายมันบ่เข้าอีก ยากอีกแล้ว โอ้ เหมาะครับผม หญ้านี่เอาออกให้มันโล่งๆครับผม จะค่อยเอาตุ่มยัดลงไป โอ้เหมาะแฮง มันหมานเด้อพ่อเอ้ยคลิปนี่ หันแล้วล่ะสู่เขา งานี่ก็หันเขามาหาเจ้าของครับ ผมสำหรับผมนะ ลงไปทางไหนหันงามาทางนั้นครับเพราะว่ามันเป็นอย่างนี้ จะได้แต่งไงครับ ดินมันลมหมดไปหรอกต้องปั่นดินข้างนอกไปแกนๆเอาดินลมใส่มันอัดเงา เราก็จะใส่น้ำจังน้อยครับผม น้ำไข่น้ำต้มเขานี่แหละ บ้านเสน่ห์จังน้อยครับ เชื่อมัน ยึบ ก็ต้องยากหลายครับเดี๋ยวเสือกมันจะขาด ตุ่มมันจะสึกเหรอ แล้วก็หาหญ้าเกี่ยวคอครับผม อยู่ฝั่งนั้นงัดมาทางนี้ฝั่งนี้งัดขามาพุ่นครับล็อกคอไว้ อย่าให้มันเลื่อน เดี๋ยวเรียบร้อยผมเหมือนเสาลูเรียงครับบักหอยต้มเอา กันบ่คือกับตำบักหุ่งมาลวด ปึ๊บ เห็นอยู่แล้วเนาะ กระโปงไก่ดีครับผมเดี๋ยวมันจะเสีย เงี้ยเตือบครับผม ไว้ใส่ชั่วใส่แล้วพี่น้องมัน ย่านคนเห็นนะ เอาปิดๆไว้นี่ ถ้าเหมือนเสาใส่ดันเนี่ย เป็นเรื่องเลยบอกให้เขา ใส่ลงป้านั่นจากหลังครับผมแล้วก็ใส่สุดห้องพุ่น ขาไม่ให้พุ่นเลย ไปผมคลิปยาวแล้ว เดี๋ยวไปคนเอาตุ่มหมู่หมู่นั่นมาก่อน ไปครับเจอกันตอนเช้า ค่ำคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ครับผม ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องตอนมื้อเช้าครับผม ยามตุ่มปลาไหลเฮาครับ ย่างหนาวเลยครับผม ข้างหลังนี่ปลายูคาครับปลาบักใหญ่ล่ะ เป็นไงเนาะหนาวก็หนาวน้ำหมอกก็หลายครับบัดนี้ อยู่ร่องนี่สรุปว่าสิใส่สาม เดี๋ยวใส่สี่หลังเลยครับนี่ ใกล้ๆกันแหละนี่เป็นพ้นอยู่ หนึ่งสองหลังสามหลังภูมิพุ่น เอาบรรยากาศครับผม ตำบลหนองพวงอำเภอปะไทยจังหวัดโคราชครับผม หมู่บ้านฮ้อนยากดีตื่นเช้ามาหนาวคือเก่าครับ แก่หนาวไปสองโบกแล้วพี่น้อง ยังบ่เศร้าหนาวอยู่ น้ำฝนตกไหมเลยครับนี่ ไปลุ้นกันบ้างครับผม ได้กินขัวปลาไหลคือได้กินนั่น ตำบักหุ่งกับ ต้มบักหอยบัด หมานเด้อปูเด้อ มีใส่ดันจังน้อยแน่บ่ ปึ๊บ มิดอิงติ่งแท้เนาะ กึกลึกกึกลึก กึกลึกกึกลึก นั่น ว่าแล้วตัวแมงอีเต่า ผ่านมาเนาะเงียบของเฮานี่เนาะ ไปหลังสองครับผม ฟ้าวเต้าหัวมวนแถเนาะเนาะ อันนี้ลองเหยื่อเด้อครับเด้อผมก็บ่เคยใส่คือกัน บอกหอยต้มเนี่ย อันที่เขาวะ เงียมถมดินคักไหล อันนี้ เห็นหน้าปลาไหลแล้วครับผม หลอดหนึ่ง โอ้ไม่มีเตาหลายครับผมห้องนี่ นอนไว้เลย บ่ออกครับผม หลังสามอยู่ไกลกันครับ คือบ่เนาะ แต่ว่ากี้หอยนี่ เคยใส่แล้วครับเขาอยู่ กับแมงยีเตาครับผม โอ้ แมงยีเตาไปป่นแล้วครับ ไปปุ่นอีกหลังหนึ่งอยู่สุดห้องครับ ห้องนี่ แต่ก่อนปลาไหลล่าอะไรครับนี่แกนี่ เพิ่นมาหื้อหญ้านี่แล้ว เพิ่นเอาปลาเหรอ มิดติ้งติ้ง มิดจัด บ่มีหยังจักตัว ไปเบิ่งหน้าให้พุ่นครับผม บัดนี้ ใจอยู่นี่ครับผม หมายมันกว้างครับปุ่น หน้าเกือบสองไร่ครับแต่ว่าน้ำน้ำมันหน่อย อันเลือกใส่หม่องใดมันสีลึกๆจังหน่อย ใส่ก็บ่ดันเลย เอา มันมาอยู่นี่ปลาไหลเนี่ย ว่าแล้วตัว จักหลอดสอง มันก็เข้าอยู่บัดใดอะ บ่เป็นเหรียญครับผมต้มบักหอยเฮาอะ จังคือกันได้หอยแมงอีเต่าบักหลายนึงพุ่นน่ะ ไปครับผม พูนไกลๆพุ่นล่ะบัดแถวนี้มันตื่นครับ บูป้าบูดงมาครับผม เอาเดี๋ยววางของกัน อันหลังหนึ่งครับ ตื้นๆดอก ทั้งนี้หลังหนึ่งครับผม เอามาได้พูดหรอบ้าง น้ำพอกระเทือนนะพี่น้อง น้ำประมาณเครื่องบูทครับแต่ว่าขี้ตมมันลึก ใส่บ่ดันเลยวะหลังนี้ไหม ใส่ดันเทะเลอสันดอกพอมีรุ่น ตึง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 เอามีอยู่ครับผม อืม เป็นงูก็เหมือนปลาไหล โอ้ เข้าไปยังงูปลาสองตัว ได้ปลาไหลตัวหนึ่งครับ งูได้สองตัว นี่ โอ้ย โอ้ลมครับ ว่ามันปลาไหลแตกสวดว่าท่าน บัดใดล่ะมันงูสองตัว เอา ไม่เตาได้หลายครับผม ไม่เตานี่มักเว้ย หอยต้มกับไข่นี่ไหม เบื้องหลังนี่ครับผมน้ำมันแห้งแล้วนะครับเทีนึงนี่ เออน้ำไม่ฝนตกบ่หันละ มันก็เป็นแปลนได้พี่น้อง ใส่ไว้ซื่อๆดอก อือ นิดอิงติ่งแมงเต่าสองตัว บ่คือ มาฟังนี่ให้ฟังนี่ ใส่บ่เคยถือครับ มัวแต่ละกล้อง ไปครับผมเก็บของกัน มุมนี่สองหลังครับผมหลังหนึ่ง ผุนหลังหนึ่งครับ ตัวใหญ่ไปใส่มาใส่ตะกี้คือมีแต่ตัวใหญ่เนี่ยปลาไหลมา คือเอียงละงางปลาไหลใหญ่ล่ม ได้ยังครับไม่ หลังนี่ เต็มแม็ก ปลาไหลปลากล้าเขาแล้วครับแม่งนี่หลายปะเนี่ย อืม นี่เตาขึ้นมาคือแถวว่าหอยต้มไหมปุล่ะ มันหน่อยๆครับ ยกขึ้นมาหันปลาไหล เอาอยู่นี่กัน เอ๊ะ ปลาไหลเขายากอีหลีครับยามหนาวนี่ ใส่ร่องไว้มุมสระนั่นมึงครับหลังหนึ่งเพื่อหมันครับ น้ำมันตื้นปลาไหลเขาหู้บ่ละมั้ง ปึ๊บ เอา ตัวบ่ครับหลังนี้ ตัวบ่ครับผม วาวลงดีนะ บ่ตัวครับผม หลังนี้บ่ตัวไม่บักไง มีเต่าอีกเครื่องหนึ่งครับผม มีเต่าได้หลายกว่าปลาไหลอีกว่าแล้ว อย่าให้ใส่ดันครับผม เบื้องหลังนี่ครับ เอียงลางงางจังซี่ โอ้ยหญ้ามันไหลครับ เขาบ่ เอามีเสือ มีครับมี เออ ปลาไหลน้ำขุ่นครับ คือปลาไหลฝรั่งเลยมะ นี่ ตัวดอนๆครับ ไป เดี๋ยวเก็บตุ่มกันครับเหลืออยู่สองหลังครับผม ที่สิบเอ็ดครับผม โอ้ยอยู่ลึกคุณพี่น้อง ลึกตะปลาเลยครับแต่ว่าน้ำมันบ่ลึก ปลาไหลมันอยู่ทั่วเลยครับนี่ น้ำตื้นๆเนี่ยเพียงเนี่ย ปลาไหลมันใหญ่กันครับ แต่ปลาไหลอยู่ดีเนาะปลาบัวนี่เนาะ ใส่คือบ่ดันเนี่ยเนาะเลี้ยวไป หลังนี้ไม่ได้เอาอย่างคุ้มเลยพี่น้องอยู่ลึก เอาดันอยู่หน่อยหนึ่งดิ แม่นวะ อึ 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 อึเอามีครับผม จักหลวด สอง สองหลอดครับผม หลังนี้ มีเตาพร้อม ไปหลังสุดท้ายครับผม อยู่มุมพูน หลังสุดท้ายครับผมบ่คือดอกหลังนี่ ใส่ไปเป็นแปลนครับ มันนี่แม่โคขุดไหมครับมันลึกเลย ฟึบ มิดติ่งติ่งวะติ ถึงเอาเอามีเต้นครับผมมีเต้น จักหลอด ได้หลอดหนึ่งครับ ตัวใหญ่ตะกี้ใส่เบิดเนาะ เอาหมดแล้วครับผมเดี๋ยวก็ เดี๋ยวจะไปเทแยก ไม่มีเตาแยกปลาไหลออกว่าเขาจะได้หลายปานใดครับผมอยู่รถเขาผุนละปูนปลาอยู่ค้าพุ่นครับ เทออกเป็นนั้นเรียบร้อยครับผมโอ้โหอลังการครับ นี่น้อง เกือบเป็นโลครับผมแม่งอีเตา มาสอนนี่เครื่องมือมาด้วยครับซ้ำนี่ เฮ็ดตุ่มดักแม่งอีเตามาอีกแล้วยัง ปลาไหลเฮาอยู่ประมาณโลเครื่องครับผม มีเตาอยู่เนาะงาผมคือกันตัวอันนะครับ เพราะว่าผมผมเป่าพับใส่พิมพ์มาเดียวกัน ว่ามาเอามือจับจุ่มมาได้ไหมน้อง เอาคลิปนี้ก็หมานเติบครับผม สองหลังเขา สนใจตุ่มติดต่อได้ที่เบอร์ศูนย์แปดสองแปดหกเจ็ดเจ็ดห้าศูนย์สี่ครับผม หรือไอดีไลน์เบอร์นี้เลยครับผมอีสานเขียวคือเก่าคือเดิม เอา ปิดฝากันพี่น้องไม่เตาจีไต้ออก ใส่ผมนี่มันจะหลวมๆลงไปเลยครับ หลวมลงไปนี่หอดนี่มันจะแน่นพอดี ครับเวลาปลาไหลเขามันจะดันขึ้นมาอยู่ตรงซี่ถ้ามันหลายดอกวะ เดี๋ยวต้องรอเดือนหาเดือนหกครับผมฝนตกไหม คลิปดักปลาไหลเฮาช่วงนี้ ถือว่าผ่านครับเหยื่อนี่บักหอยลวกเฮา ถ้าใส่บักหอยดิบธรรมดาเนี่ยมันบ่เข้าครับ เซียนหลายคนก็สิยอมแพ้กันแล้วเนาะ เนี่ยนี่ก็ถือว่า ได้การอยู่ครับ ไปลองเบิ่งครับผมอีกทางเลือกหนึ่ง เดี๋ยวไปหาบักหอยหน่วยใหญ่ๆครับผมสิมาปิ้งให้พี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวมาใส่หม่องเก่านี่แหละ บ่บ่เก่าปานใดหรอกครับ เดี๋ยวจะไปมุมพุ่นมานี่ ไปฟังนาทั้งพูนครับพุ่นกกไม้พุ่น ฝั่งนั้นก็ห้องงามครับ แถวนี้หน้าให้นี่ไม้มันกว้างเกิน แต่ถ้าอย่ามีเตาเลยของเขาแล้วครับให้นั่น เอาสุดท้ายนี้ก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงทุกทั่วสา ทิศและโลก บอกถือบ่บุจงดลบันดาลให้พ่อแม่พี่น้องสุภูทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญลำลำรวยๆครับผม คิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังดังปรารถนาครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ เฮ้ย ฝันซ้อนเลยพี่น้อง นอนหลับเบิดละปลาไหลก็ได้